สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับฆราวาสจอมขมังเวทแห่งจังหวัดสมุทรสงคราม นั่นก็คืออาจารย์วิทย์จันทร์หอม ว่าจะมีความเข้มขลังในสายเวทพุทธคมเพียงใด เชิญตามมาได้เลยครับ อาจารย์วิทย์จันทร์หอมท่านเป็นชาวจังหวัดสมุทรสงครามโดยกำเนิด เกิดที่บ้านบางน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลยายแพง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม โดยท่านเป็นหลานตาของพระภิกษุทิมอรุณลักษา ซึ่งเป็นหมอแผนโบราณและหมอไสยศาสตร์ ท่านเก่งเรื่องประสานกระดูกยาแผนโบราณ ทำน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์คลอดลูกง่ายและที่สำคัญ ท่านได้วิชาโลกธาตุวิชาดังแห่งสายแม่กลองอีกด้วย ปีพ.ศ. 2518 ท่านอาจารย์วิทย์และน้องชายได้เรียนศึกษาวิชาไสยศาสตร์ จากอาจารย์สดโพธิสถาน ซึ่งเป็นศิษย์ฆราวาสสายตรงของวัดไซอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม โดยวัดไซนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตแห่งวัดระฆัง โดยสมเด็จโตท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่อ่วมวัดไซ แต่สมเด็จท่านมีพรรษามากกว่า หลวงปู่อ่วมท่านได้ถ่ายทอดวิชาให้กับหลวงปู่นวล ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์สดโพธิสถาน ซึ่งต่อมาอาจารย์สดท่านได้เมตตาและเอ็นดูเห็นแววในตัวท่านอาจารย์วิทย์ จนถึงขนาดรับท่านเป็นลูกบุตรบุญธรรมพร้อมกับสอนวิชาต่างๆให้ เช่นมหาอุดตะกรุด7 ดอกและวิชามหานิยม พร้อมกับสูตรการเขียนยันทุกแขนง สีพึ่งมหาราชณหน้าทอง รวมไปถึงสาลิกาและการะเวกและยังเรียนไปถึงตะกรุดช้างผสมโขลง ตะกรุดกาจับปากโลงและในสมัยที่ท่านบวชเป็นพระก็มีหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเป็นพระอุปัชฌาย์อีกด้วย สำหรับสายวิชาต่างๆที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจนเกจิอาจารย์ในลุ่มน้ำแม่กลอง ให้การยกย่องว่าเยี่ยมจริงๆนั้นก็พอ สังเขปได้ดังนี้ วัดไซสายหลวงปู่อ่วมหลวงปู่นวล วิชามหาอุดเมตตาสีพึ่งมหาราช และวัตถุมงคลบางอย่างท่านอาจารย์วิทย์ก็เสกด้วยวิชาในตำราของหลวงปู่อ่วมโดยตรง รวมทั้งตะกรุดสาริกาและกาละเวกที่ขึ้นชื่ออย่างมากของท่านอีกด้วย การอ้างถึงนี้ไม่ได้เป็นการปั้นน้ำเป็นตัวหรืออุปโลกขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย ท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่อ่วมวัดไซรุ่นที่3เพราะพ่อบุญธรรมของท่านอาจารย์วิทย์เป็นศิษย์ของหลวงปู่อ่วม แล้วท่านก็เรียนวิชาจากพ่อบุญธรรมท่านอีกที อย่างหมดไส้หมดพุง ตำราอักขระต่างๆของหลวงปู่อ่วม ก็ตกทอดมาอยู่ที่ท่าน ท่านได้เก็บรักษาไว้เป็นจำนวนมาก นั้นก็พอจะกล่าวได้ดังนี้ วัดบางน้อยสายหลวงปู่อยู่ วัดปากง่ามสายหลวงปู่ทรัพย์และหลวงตาแหวงวิชาพรหมพันหน้าและคาถาเกาะเพชร วัดเกาะใหญ่สายหลวงพ่อเลี้ยง วิชาแก้และกันต่างๆวัดลาดเป้งสายหลวงพ่อขวัญ ยันและวิชาเกาะเพชร วัดช่องลมสายหลวงปู่บายวิชาเทพจำแรง วัดกลางบางแก้วหลวงปู่เพิ่มวิชาพรหมพักหน้าทอง วัดบางกระพร้อมวิชาลงธงมหาระงับและมงคลเพชร วิชามงคลสามสายอาจารย์สดโพธิสถาน ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรม หลวงปู่สุขวัดสหธรรมาราม วิชาตรีนิสิงเหใหญ่ณปัตตลอดณปัทมังห้ามฝนณคงคา หลวงตาเม้งวัดคูหาสวรรค์สอนวิชาประสานกระดูก หลวงตาเดือนวัดแก่นจันทร์วิชาแก้และกันต่างๆวัดบางประจันวิชาเสาห้า จนสามารถสร้างและเสกของในวันเสาร์ห้าที่ผ่านมาได้ครั้งชนิดที่พระบางรูปจับแล้วนึกว่าผ่านพิธีปลุกเสกหมู่มาเลยทีเดียว เรียนวิชาโภคทรัพย์โดยตรงจากหลวงพ่อคลี่วัดประชา หลวงพ่อหลาวัดบางคนที วิชาธรรมและเสกประหลัดขิก วิชาหมูทองแดงจากวัดหนองปลาไหล สายวัดเสด็จหลวงปู่ใจตะกรุดลูกอม ความจริงท่านลงได้หมดไม่ว่าจะลงในแบบหลวงปู่ใจวัดเสด็จหรือลงแบบหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ หรือจะลงแบบหลวงพ่อเนื่องและหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี รวมทั้งลงแบบอาจารย์ใจวัดปากง่ามท่านลงได้หมดเรียกว่า รู้จนแตกฉานเลยก็ว่าได้ท่านสามารถบอกได้เลยว่าของใครลงอะไรไว้แบบไหนต่างกันยังไง บางท่านตัดตัวไหนออก และสำหรับท่านอาจารย์วิทย์หลายคนที่ได้สัมผัสกับความขลังในวัตถุมงคล ที่ท่านเสกแล้วคงจะทราบ และได้รู้จักท่านในเรื่องของตะกรุดสาริกาทองคำขนาดเล็กที่สุดในโลก ที่มาพร้อมกับพุทธคุณที่มีผู้นำไปบูชาแล้วบังเกิดผล เป็นที่กล่าวขานกันเรื่อยมา รวมทั้งวัตถุมงคลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นควายธนูเบี้ยแก้ตะกรุดกาละเวกตะกรุดสุริยันจันทราหรือแม้แต่ประหลัดขิก ซึ่งมีผู้นำไปใช้แล้วถึงกลับเกิดเหตุอัศจรรย์ อย่างยันจักรพรรดิท่านทำมาแล้ว20 ปี มหาจักรพรรดิแบบหลวงพ่อเทียมท่านก็ลงได้เรียกสูตรเป็น ท่านมีความรู้แตกฉานด้านการปลุกเสกการเรียกสูตรลงยันต์ต่างๆขณะท่านอายุมากอย่างนี้ท่านยังสามารถลงยันต์เรียกสูตรลงตะกรุดด้วยตัวท่านเอง รวมทั้งสมาธิยังต้องแน่วแน่และมั่นคงเพียงใดถึงทำได้ขนาดนั้น อาจารย์วิทย์ท่านมีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายสมถะมาก ท่านเป็นคนใจดีพูดตรงเสียงดังจริงใจ และเมตตาต่อทุกคนที่มาหาท่านไม่เลือกใครรวยใครจน แต่เดือดร้อนมาหาให้ท่านช่วยท่านช่วยได้หมดแบบง่ายๆสบายๆท่านชอบเก็บตัวและไม่ชอบความวุ่นวาย บางครั้งทำให้หลายคนที่อยากเจอตัวท่านนั้นทำได้ยาก ขนาดมีเซียนใหญ่หลายคนที่พันทิพย์งามวงวานหลายท่าน ใช้ตะกรุดสาริกาของท่านและได้สัมผัสกับวัตถุมงคลของท่านแล้ว เข้ามาพบท่านด้วยตัวเองเพื่อขอสร้างวัตถุมงคลต่างๆรวมทั้งลงโฆษณาประวัติและวัตถุมงคลให้ท่าน แต่ท่านก็ปฏิเสธไปนี่คือเรื่องจริง ด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่าถ้าทำให้เขาแล้วต่อไป คนที่เดือดร้อนมาอยากจะให้ฉันช่วยให้ฉันสงเคราะห์เขาก็จะไม่มีโอกาส พอใจกับสิ่งที่เรามีแค่นี้ดีกว่า ไม่ต้องการอยู่ในกรอบของใคร คำพูดเพียงเท่านี้ก็สามารถรู้ได้แล้วว่าท่านมีน้ำใจและเมตตาขนาดไหน ยังไงเงินซื้อท่านไม่ได้ หลายๆคน ได้นำวัตถุมงคลของท่านไปบูชาแล้วดี รวมทั้งเกิดเมตตามากมายก็เพราะผู้สร้างผู้เสก มีจิตใจเมตตาเป็นที่ตั้งอยู่นั่นเอง ประสบการณ์ในวัตถุมงคลของอาจารย์วิทย์ที่เคยสร้างไว้ในส่วนนี้ นับเป็นข้อมูลเพียงส่วนน้อย จากคนรอบข้างรวมทั้งผู้ที่เคยได้ใช้ของดีจากท่านในบางกลุ่ม เรื่องควายธนู ครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ท่านเจ้าคณะตำบลบางช้าง ได้เอ่ยกับผมว่าอาจารย์วิทย์นี่แกเก่งนะ วันก่อนเอาควายธนูมาถวายให้ท่านเจ้าอาวาสตัวหนึ่ง พอตกตอนกลางคืนประมาณ5 ทุ่มกว่าๆป้าแก่ๆที่อาศัยกินนอนอยู่ในวัดมาเป็น10 ปีแกก็ร้องตะโกนเสียงดัง จนพระในวัดตื่นกันหมดฉันก็ตื่นด้วยเลยลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอลงไปเห็นป้าแก่แกโวยวายอยู่คนเดียวเลยเข้าไปถามได้ความว่า แกเห็นควายตัวดำใหญ่มากในตาแดงก่ำมาไล่ขวิดแก นี่ตอนนี้มันก็ยืนมองดูแกอยู่ แล้วท่านเจ้าคณะก็ถามผมว่า คุณมาที่นี่กี่ปีแล้วคุณเคยเห็นว่าที่นี่มีควายสักตัวไหม ผมก็จนใจเพราะไปวัดมาหลายปี ก็ไม่เคยเห็นที่วัดนี้มีควายเลยสักตัว ป้านี่แกก็อยู่วัดมานานไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน อะไรจะบังเอิญเห็นควายในวันที่อาจารย์วิทย์ท่านเอาควายธนูมาถวายในเย็นวันนั้นพอดี ป้าแกก็เห็นคืนนั้น คนอยู่กันมากมายไม่มีใครเห็นมีแต่ป้าแกเห็นคนเดียว ส่วนจระเข้บนมือ พระเกจิชื่อดังแห่งเมืองอัมพวาเมื่อ2 เดือนก่อน มีลูกศิษย์อาจารย์วิทย์ ได้ใช้ไม้แกะสลักเป็นรูปจระเข้ตัวเล็กๆขนาดประมาณ3 นิ้ว เอามาให้อาจารย์วิทย์7 ตัว อาจารย์วิทย์จึงได้ทำการลงอักขระและเสกเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นได้นำไปถวายให้พระเกจิรูปนั้น1 ตัว ท่านก็รับไว้ด้วยความคุ้นเคยกันและได้นำขึ้นมาวางไว้บนฝ่ามือท่าน สักพักแล้วท่านก็พูดยิ้มๆว่าเออมันน่ารักดีเนาะเดินได้ดิ้นด้วย มันดิ้นอยู่บนมือฉันเลยนะ โดยที่พระเกจิรูปนั้นไม่ได้แปลกใจแต่ประการใด เพราะพระรูปนั้นท่านรู้ดีว่าตัวท่านอาจารย์วิทย์สร้างของเสกของแล้วเป็นยังไง ในเมื่อจิตถึงเสกอะไรก็ขลัง ส่วนเทพจำแลง ยังไม่เคยทำให้ใครที่ไหนมาก่อน เมื่อนำมาลงเป็นผ้ายันและล็อกเก็ตบางคนได้ไปขึ้นคอไปนั่งในร้านอาหาร ก็มีเพศตรงข้ามเข้ามาทักแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บางคนเข้าไปหาท่านปรับทุกข์กับท่านว่าเครียดเจ้านายไม่ชอบหน้า ท่านก็แจกเทพจำแลงไปไม่นานเจ้านายก็คุยดีหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรือง จนถึงทุกวันนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่รับประกันความเป็นจริงของท่านว่าท่านทำได้จริง ด้านยันเกาะเพชรติดกระดานไม้ ครั้งหนึ่งท่านได้กดยันเกาะเพชรจากผ้ายัน ไว้ที่หัวของเด็กทารกที่พ่อแม่อุ้มมาให้ ท่านลงหัวคุ้มครองพอท่านกดผ้ายัน คุมหัวเด็กไว้ตั้งจิตและเป่าลงไปปรากฏว่าที่พื้นกระดานไม้ตรงที่เด็กนอนอยู่ก็ติดยันเกาะเพชรไปด้วย พิสูจน์ได้ว่าท่านทำได้จริงเรียนมาจริงและสำเร็จจริง ในส่วนของประสบการณ์เบี้ยแก้หรือว่าตะกรุดสาริกาจิ๋ว ของท่านนั้น เชื่อว่าทุกท่านคงจะทราบกันบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นเอาสาริกาไปบูชาแล้วเกิดเมตตาหรือได้ยินเสียงนกร้องอย่างไพเราะห้อยคออยู่เฉยๆ น้ำมันที่แช่สาริกาเกิดเดือดในวันพระเป็นต้น หรือว่าสามารถหาข้อมูลของคนที่นำไปบูชา แล้วเกิดประสบการณ์อภินิหารต่างๆรวมทั้งประวัติเพิ่มเติมและวิชาต่างๆของท่านอาจารย์วิทย์ได้จาก Google มากมาย ก็จะรู้ว่าดียังไงเมตตาขนาดไหน เวลาท่านลงอักขระแต่ละตัวท่านจะเสกกำกับไปด้วยทุกครั้ง อักขระตัวไหนต้องว่ายังไงแบบไหน ตอนจดเหล็กจานท่านรู้หมด ท่านสามารถบอกได้หมดว่าดีด้านไหนดียังไง ดังเช่นที่กล่าวมาพอสังเขปข้างต้น เกือบจะทุกวิชาที่ท่านร่ำเรียนมา ท่านทำของออกมาในรูปแบบต่างๆให้ลูกศิษย์และพระเกจิต่างๆในสายแม่กลอง ได้สัมผัสกับความเข้มขลัง จนที่ยอมรับโดยทั่วไปว่านี่แหละช้างเผือกลุ่มน้ำแม่กลองอีกเชือกหนึ่ง ท่านเก็บตัวมานานเพราะมีอุปนิสัยเป็นคนเรียบง่าย รักสันโดษและถือคำสัตย์เป็นอย่างมาก ก็จบไปอีกตอนสำหรับฆราวาสขมังเวทแห่งจังหวัดสมุทรสงคราม โอกาสหน้าพบกันใหม่กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ